ตรงนี้ให้เฉพาะคนที่มีตำแหน่งเข้า คนงานแบบเธอเข้ามาเพ่นพ่านได้ยังไง
ฉันแค่มาดูหน้างานนะคะ
ดูหน้างานอะไร เป็นแค่คนงาน พูดอย่างกับตัวเองเป็นเจ้าของไซต์งาน อย่าเข้ามาใกล้ฉัน ถอยไปไกลๆเลยนะ เดี๋ยวเสื้อฉันก็เลอะหมดหรอก ครั้งหน้า ถ้าฉันเห็นเธอทำแบบนี้อีก ฉันจะแจกใบเตือน พวกเรียนไม่จบนี่มันไม่รู้เรื่องจริงเลย
คุณพูดเกินไปหรือเปล่า
ถ้ามันจี้ใจดำก็ขอโทษด้วยนะ แต่ฉันก็พูดความจริง ดูฉันสิ จบตั้งปริญญา ไม่ต้องตากแดดตากฝน แบกอิฐแบกปูนเหมือนพวกเธอ นี่มันอุปกรณ์ของบริษัท เธอรู้หรือเปล่าว่าของพวกนี้มันราคาเท่าไหร่
ฉันขอโทษนะคะหัวหน้า
ขอโทษแล้วมันจะจบเหรอ ฉันจะให้ฝ่ายการเงินหักค่าเสียหายจากเงินเดือนของเธอ
ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ อย่าหักเงินฉันเลยค่ะ ถ้าหักเงินฉันไป ฉันต้องไม่มีเงินไปซื้อข้าวให้แม่แน่ๆเลยค่ะ
คุณ เขาไม่ได้ตั้งใจ ไม่ต้องทำขนาดนั้นหรอก
อย่ามายุ่ง ฉันไม่สนปัญหาของเธอ แต่ถ้าเธอไม่พอใจก็ไปเขียนใบลาออก เอ้า ยืนทำอะไรอยู่ เธอก็รีบไปทำงานสิ
น่าเสียดายนะคะ คุณเองก็เรียนจบตั้งสูง แต่ไม่รู้จักให้เกียรติคนอื่น คุณก็ไม่ได้สูงเหมือนใบปริญญาหรอกค่ะ
เธอคิดว่าเธอเป็นใคร ถึงกล้ามาพูดกับฉันแบบนี้
ฉันเป็นใครไม่สำคัญหรอกค่ะ ฉันแค่ไม่ชอบเห็นคนดูถูกอาชีพของใคร ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้ดีกว่าขนาดนั้น
นี่เธอ บอสมาพอดีเลยค่ะ ฉันขออนุญาตไล่คนงานคนนี้ออกนะคะ คนแบบนี้ถ้าอยู่ไปบริษัทของเราเสียชื่อเสียงแน่ๆเลยค่ะ
นี่คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมา ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ใช่คนงาน แต่เขาเป็นเจ้าของไซต์งานนี้